Miss Thailand สวัสดีค่ะทุกคนโหย วันนี้วันอาทิตย์นะคะพรุ่งนี้ทำงานแล้วค่ะทุกคน Yada ไปโรงเรียนแล้วนะคะพรุ่งนี้ วันนี้อากาศดีมากทุกคนแบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะลมพัดแบบโอ้สวยวันนี้สวย เดี๋ยวเรามาจัดเตียงกันดีกว่าค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มทำงานกันแล้วนะพรุ่งนี้มีลูกค้าจองสองชั่วโมงครึ่งค่ะมีลูกค้าจองสองชั่วโมงครึ่งเนาะก็มีรายได้เข้าแล้วก็เลยแบบว่า มาลุยเลยค่ะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างนี่ เข้ามาจากประตูเนาะ จำกันได้ไหมเหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนนิดหน่อยเนาะแค่เอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ เตา เดี๋ยวจะลองเอาไว้ข้างล่างนี้ดูค่ะเตาเนี่ยเนาะเวลาจะใช้ก็ เพราะว่ามันใช้แค่ ตอนที่ลูกค้ามาเช็ดเท้าเนาะกับตอนที่เอ่อลูกค้าจะกลับก็คือเช็ดตัวสองครั้งนะคะก็เลยไม่ได้เปิดบ่อยอยู่แล้วก็เลยเอาไว้ ข้างในเนี่ยยกเว้นเวลานวดหินร้อนนะเนาะจะต้องเปิดปิดบ่อยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ค่อยมีใครนวดหินร้อนค่ะนี่เข้าหน้าร้อนแล้วทุกคน นี่เป็นไง เป็นไงบ้างดูโล่งโจ้งดีไหม คิดว่าครั้งนี้ดูโล่งขึ้นนะคะโล่งขึ้นเยอะเลย เตียงเดี๋ยวเอาผ้าสีขาวไปรีดนะที่กองไว้ไม่ใช่อะไรนะคะ จะได้ไม่ลืมว่าต้องเอาไปรีดนี่ โล่งเลยโล่งขึ้นเยอะเลยตรงเนี้ยแต่ก่อนตรงนี้เก้าอี้เก้าอี้นี้มันอยู่ ตรงนี้ไงคะย้ายย้ายไปไว้ตรงนั้นก็โล่งเลย นะคะจะได้ดูโล่งๆเนาะโอเค พรุ่งนี้เราก็มีลูกค้าอยู่สองคนนะคะ บอกไปแล้วเนาะว่ามีลูกค้าสองคน ช่วงนี้สถานการณ์โควิดที่นี่ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่เยอะด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้อะเราคนนวดเนี่ยต้องใส่แมสตลอดเลยเหรอ ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าลูกค้าเขานอนคว่ำนึกออกไหม ลูกค้าเขานอนคว่ำไปแล้ว เออ เราก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราต้องใส่แมสตลอดหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่านวดนี่มันเหนื่อยนะ ทุกคนมันใช้แรงนะคะ แล้วห้องมันก็ไม่ได้ถ่ายเทอะไรมากเนาะ เพราะว่าเราทำเป็นห้องปิด ถ้าเราต้องใส่อะไรอะ แมสด้วยนวดด้วยนี่ ลากเลยทุกคน น่าจะเหนื่อยเลยมากเลยแหละ แต่ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่ายังไงเนาะ ว่าจะ โอ้ นี่นั่งตรงนี้หันไปโล่งมากเลยค่ะทุกคนดู นี่ บึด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 นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนี่ซื้อตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เนี่ย ผ้าม่านผ้าอะไรเนี่ย เข้าไปเลือกดูใน eBay นะคะ เออ เนาะ ค่อยๆซื้อทีละอย่างนะคะ ถ้าใครที่สำหรับใครที่กำลังจะแบบเปิดนะ ถ้าใครที่กำลังจะเริ่มต้นนะคะ ให้ใช้ให้ซื้อเตียงพับก่อนนะ เพราะว่าตอนแรกแม่ญาดาก็เริ่มจากเตียงพับนะคะ อืม นะ ถ้าใครที่ย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ยังใช้เตียงพับอยู่เลยเนาะ แต่เตียงไม้ตัวเนี้ยที่ได้มาเพราะว่ามี มีพี่เขาเอ่อเซ้งร้านอะไรอย่างงี้ไง เขาเลิกทำแล้ว เพราะว่าเขาอายุมากแล้วเขาเลิกทำนี่เนาะ เขาก็ขายให้คนนู้นเตียงนึง คนนี้เตียงนึงอะไรเงี้ย เราก็เลยเออ เอาสักเตียงอะไรอย่างงี้เนาะ เอาเตียงนึงอะไรอย่างงี้นะ เออ มันเสียดายไงคะ ถ้าไปซื้อแบบมันก็จะเจ็ดร้อยเหรียญอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เราซื้อมาสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละจำไม่ได้แล้วค่ะทุกคน อืม ก็เลยตัดสินใจซื้อ มาแล้วสาวน้อยของแม่จ๋า ไม่ต้องไปขึ้นเตียงแม่แล้วลูก แม่ทำเรียบแล้ว เออ พรุ่งนี้ทำงานแล้วค่ะ
I don't go school.
ยาดาก็ไปสกูลเดี๋ยวแม่กับ daddy ไปส่งพรุ่งนี้วัน แรก
Not one year. Not one year, one.
ค่ะ
Because I want to go to course.
ค่ะ
And we haven't been there for.
ยาดาจ๋า you แปรงฟันแล้ว you ล้างหน้าไหมเนี่ย you อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่อาบน้ำมาลูก ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะมีถาม you ไปเล่นทั้งวันเลยวันเนี้ย you แปรงฟันเหรอ
Eh?
you sure ไหมว่า you แปรงฟัน
Yeah, very sure.
เพราะว่าปาก you นี่เลอะไปหมดเลย ปาก
Oh.
หน้าไม่ได้ล้างใช่ไหมเนี่ย ไปล้างหน้าเลยลูกไป
Come.
ล้างหน้า
And I have no idea what this is. Seriously.
เอาก็ที่ยาดากินซุปเห็ดไงลูก มันเลอะเต็มไปหมดเลย
Ah! Oh, and you know.
ไหนมาให้แม่ดมปากสิ ชัวร์เหรอวะละแปรงฟันเนี่ย
Yep. And Major.
แปรงนานหรือเปล่าทำไม
Yep. And Major, that was yummy. That feast was yummy.
ค่ะ ค่ะค่ะไปล้างหน้าลูกนะลูกนะ
Mm-hmm.
ค่ะ
And I like your massage.
thank you ค่ะ
There'll be those people will give you way many money.
โอ้เหรอคะขอบคุณค่ะ
Maybe. If you do a good massage.
โอ้ขอบคุณค่ะ ยาดาบอกว่าถ้าลูกค้าถ้านวดดีๆเดี๋ยวลูกค้าให้ทิปนะแม่ก็เลยบอกว่าโอเคจะขอบคุณมากนะลูก <laughs> เพราะว่าแม่จะบอกให้เขาฟังไงคะว่าวันนี้มีลูกค้ากี่คนวันนี้ยุ่งหรือว่าวันนี้ไม่ยุ่งวันนี้แม่เหนื่อยไหมวันนี้แม่ได้ทิปอะไรอย่างงี้นะคะก็จะบอกเขาฟังว่าทำงานน่ะมันเหนื่อยนะลูกเนาะก็จะบอกเขานะคะว่าเออต้องรีบกลับไปทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยคือต้องบอกให้เขารับรู้ว่าการที่ เราทำงานเวลาที่เขาไปโรงเรียนอะไรก็ตามนะคะ เรียนว่ายน้ำเรียนเทนนิสก็จะบอกว่าเนี่ยเงินจากการที่แม่นวดเนี่ย ก็มาให้ยาดาเรียนนะลูกอะไรเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นให้เขารับรู้เนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านะคะเพราะว่าโอ้โห เวลาไปซื้อขนมซื้ออะไรก็ไม่เห็นจะประหยัดช่วยแม่เลยก็ซื้อซื้อซื้อเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปลูกฝังเขาไว้นั่นแหละเนาะเผื่อเขาโตขึ้นเขาอาจจะรับรู้ว่าเออเราทำงานนี่มันเหนื่อยนะกว่าจะได้เงินอย่างนี้เนาะบางทีที่เขามานวดเราเนี่ย เราให้เงินเขานะ กี่นาทีหนึ่งเหรียญอะไรเงี้ยให้เขาบอกโอ้นวดตั้งนานได้แค่นี้เหรอก็เลยบอกใช่สิลูกเนี่ยเท่ากับที่แม่ทำงานเลย ก็เลยว่าเขาบอกเขาอย่างงี้เนาะ อืมเขาก็อืมอืมอืมอะไรเงี้ย บ่นมาได้นิดเดียว เออเมื่อกี้นี่พูดถึงไหนแล้วคะทุกคน พรุ่งนี้จะมีแรง นวดลูกค้าไหมเนาะหยุดไปนานก็ดู แขนไปทำแขนไปเล่นบาสกับยาดารู้รู้สึกว่าเมื่อยแขนไม่ได้ออกกำลังกายแขนนานนะดูสิทุกคน พรุ่งนี้โอ้โห คนหนึ่งอ่ะไอ้คนที่สองอ่ะนวดหนักแล้วเขามานวดตั้งเก้าสิบนาทีนวดเฉพาะหลังคิดดูเขาต้องมีอาการมากแค่ไหนนวดเฉพาะหลังเก้าสิบนาทีคิดดูแล้วกันนะคือมีอาการมากผู้หญิงคนเนี้ย แบบโอ้ แล้วนวดแรงด้วยนะนวดตรงไหนก็แบบอู้อย่างเงี้ยแต่เขาต้องกดแรงๆนะ เดี๋ยวยาหม่องยานวดยาอะไรเนี่ยขนทาให้หมดเลยแล้วก็ต้องเตรียมหินร้อนไว้ด้วยพวกเนี้ยจำได้ละลูกค้าคนนี้แต่ลูกค้าคนแรกนี่จำไม่ได้เขาไม่ค่อยมาเนาะอืมก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไว้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปแช่ผ้าแล้วก็เอาผ้ามาใส่เอ่อเครื่องทำความร้อนเนาะเครื่องทำความร้อนผ้าเอาหินร้อนมาใส่ตู้เนาะ แล้วก็น้ำเราก็เตรียมไว้แล้วนี่นะคะ โอเคเราก็คิดว่าเราพร้อมแล้วนะเหลือแต่ผ้าเอาใส่ตู้พรุ่งนี้เช้าเออเดี๋ยวก็เติมน้ำมันหน่อย นะคะ เดี๋ยวเติมน้ำมัน น้ำมันที่ใช้ที่นี่ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวสำหรับนวดตัวเลยเนาะอืมสั่งมานะคะ
That means
คนอื่นเขาใช้น้ำมันนวดเนาะแกลลอนหนึ่งยี่สิบเหรียญอย่างเงี้ยเออของเราแกลลอนหนึ่งสี่สิบเหรียญเท่าตัวเลยแทนที่เราจะประหยัดนะแต่ก็ไม่เป็นไร แบบ ยังไงอะ เอาข้อดีสู้กับร้านดังๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออเอาข้อดี สู้กับร้านที่เขาเปิดเป็นร้านอะไรเงี้ยลูกค้าจะได้ติดเราแล้วก็กลับมานวดกับเรานะคะเนาะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้เสียค่าเช่าไม่ได้เสียอะไรเนาะเราก็ทำทำไปเรื่อยๆนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจะมาลองถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้คือแบบตื่นเต้นมากเลยต้องตื่นเอ่อตื่นเช้ากว่าปกติต้องพาเอ่อเตรียมข้าวให้ลูก เอ่อเตรียมข้าวให้ยาดาปลุกยาดาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยเนาะทำอาหารกลางวันให้เขานะคะใส่ใส่กระเป๋านักเรียนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปส่งเขากับ daddy ด้วยนะคะพรุ่งนี้เนาะ เขารู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนประตูให้เข้าอะไรเงี้ยแบบมีให้เข้าให้ออกเนี่ยมันจะ ต้องไปดูกันค่ะนะก็เดี๋ยวจะไปพร้อมกันเลยสองคนนะคะแล้วก็แม่ก็จะกลับมาทำงานนะคะเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะแล้วก็มีรายรับเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะพรุ่งนี้เนาะเย้ในที่สุดก็จะได้ทำงานเก็บเงินแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนติดตามต่อไปกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ